เอาละครับก็สวัสดีเจ้ามนุษย์ที่น่ารักทุกคนด้วยนะครับวันนี้ก็อยู่กับผม MiesniperTV นะครับพบกันในเกม Rov นะครับหายมาหน้าหายตาช่วงปีใหม่หลายวันนะครับวันนี้เราจะมาสุ่ม skin ของเซฟิตนะครับ ซึ่งผมสุ่มไปแล้ว2ครั้งนะครับคือได้ส่วนลด 55% สูงสุดถึง 99% นะครับโอ้โหอะไรจะขนาดนั้นนะฮะ มาดูในส่วนของการสุ่มนะครับครั้งที่3นะครับในราคา29คูปองนะครับ มาดูว่า สุ่ม3ครั้งเราจะได้ส่วนลดเท่าไหร่นะครับแล้วก็ รูปแบบการสุ่มนะครับมันก็ โอเคอยู่นะครับนะผมว่าโอเคเลย ตอนนี้จาก510คูปองผมเหลืออยู่229คูปองนะครับ ลดมาถึง 55% เนาะอ้าว เป็นไงครับลดมาอีกเป็น 65% นะครับโอ้โหตอนนี้ skin เหลืออยู่178บาทนะครับโอ้เป็นอะไรที่ถูกมากนะครับ skin เซฟิต ก็หมดประมาณ300นะครับ เดี๋ยวเราไม่มีคูปองนะเราต้อง เดี๋ยวดูกติกาก่อนนะครับ ไม่ดิเติมคูปองก่อนดีกว่าเนาะเราค่อยไปอ่านกติกาทีหลังครับ ก็เติมไปนะครับแพ็ค99นะครับก็100กว่าเนาะ2ครั้งก็ประมาณ200นะครับ skin นี้ มาดูการสุ่มกติกานะครับระยะเวลา5มกราคมถึง18มกราคมนะครับผู้เล่น สูงสุดสุ่มสูงสุดนะครับก็คือส่วนลดนะครับ3ครั้งเนาะแล้วก็ส่วนลดที่ มีโอกาสจะได้รับนะครับ 99% นะครับก็คือ น้อยมากเปอร์เซ็นต์คือน้อยมากนะครับ 99% คนที่จะได้นะแล้วก็ผู้เล่น จะต้องทำการ ทำส่วนลดก่อนนะครับ3ครั้งเนาะแล้วก็ เมื่อเรารับแล้วมันจะไปอยู่ในกล่องจดหมายของเรานะครับ มาเรามาซื้อเลย178บาทนะครับ skin เซฟิสนะครับ skin ใหม่นะครับ แล้วก็ เราจะมารีวิวกันด้วยนะครับในคลิปนี้นะครับแพ้ชนะไม่เป็นไรนะครับผมก็รีวิวให้ทุกคนดูนะครับลงหมดนะครับไม่ลงเฉพาะคลิปที่เราจะต้องชนะอย่างเดียวนะครับ มาดูเลยครับ skin เซฟิสนะครับจะ เท่หล่อหรือว่าเฟี้ยวขนาดไหนฮะในเกม Rov นะครับก็เดี๋ยว หลังจากลงเกม Rov เสร็จผมก็จะไปลงเกมเศรษฐีต่อนะครับก็รอชมกันได้เลยนะฮะ ช่วงนี้ไม่ค่อยได้เล่นนะครับปีใหม่เนาะก็เลยกลับบ้านนะครับก็ขออภัยด้วยเนาะ มาครับมาลง rank กันเลยดีกว่าตอนนี้ผมอยู่ rank Con อยู่ที่50ดาวพอดีนะครับอยู่ใน rank Supreme เนาะ ก็ไม่ได้เก่งนะครับอาศัยเล่นเยอะครับ ตอนนี้ก็ ลอง skin ใหม่นะฮะ ของเราเสียเปรียบอยู่เนาะเสียเปรียบคือเราตัวล้วงสุดๆมันไม่มีครับแล้วตัวยืนแบบแท้งจ๋าๆก็ไม่มีเนาะในเกมนี้นะครับ มาดูกันครับว่า จะได้เรื่องไหมโอเคครับเราไปเปิด buff ฟ้าเลยนะฮะ ตอนนี้ carry เราลงไปล่างนะครับเราก็จะมาเปิด buff ฟ้าก่อนเนาะ นี่ครับท่าตีครับ ตีธรรมดาครับก็ประมาณนี้เนาะ ตีธรรมดาก็ สวยอยู่นะ skin 200นะก็ตามนะ เฟี้ยวอยู่นะครับ200ก็คุ้มนะครับ ใครที่สุ่มได้เท่าไหร่ก็อย่าลืมคอมเมนต์พูดคุยบอกกันได้นะครับว่า สุ่มได้ ส่วนลดเท่าไหร่นะฮะแล้วก็ปิดมาราคาเท่าไหร่นะครับ skin นี้เนาะ อ่ะฟาร์มไปครับ buff ฟ้า buff ฟ้า ไปครับ เสียงเป็นไรไม่รู้โทรศัพท์เนี่ย อ่ะตีฟ้าครับ โอเค มันจะฟาร์มช้าหน่อยนะครับตัวนี้เซฟิตนะฮะมันเป็น ตัวที่แบบไม่ค่อยจะสุดนะครับ damage แบบมันกึ่งๆครับมันไม่สุดมากฮะ อ้อยมันจะสุดกว่านะฮะเป็นตัวป่าแบบที่ไม่ค่อยจะแบบ มันต้องทำจังหวะครับตัวนี้ อ่ะฟาร์มไหมฮะไม่ค่อยได้เล่นด้วยเนาะตัวนี้ถ้าเล่นไม่เข้าตาใครก็ขออภัยด้วยนะครับก็มารีวิว skin เนาะให้เห็นเฉยๆนะครับว่าเอฟเฟกต์ต่างๆมันเป็นยังไงนะฮะ ก็ฝีมือถ้ากากหรืออะไรก็ขออภัยนะครับ มาแล้วครับ skill ulti เรามาแล้วฮะ อ่ะไปครับเขาเปิดมังกรเนาะอ่ะเราทิมไปครับโอ้ยเตือนอีก โอ้โหตาย ถ้าไม่เตือนผมว่าเลือดผมคงไม่ลดขนาดนั้นนะ ก็ดีครับที่ได้มาคิวหนึ่งเนาะ กะว่าจะไปลัดมังกรนะครับคือจังหวะเมื่อกี้ครับแอเลนเขาจะตายแล้วเนาะเราก็เลยแบบกะว่าเราจะได้นะ ก็ดีนะครับที่ได้ฆ่านะ แล้วอ้อยเขาก็ตายด้วยนะ ก็ดีไปฮะ ก็ถือว่าคุ้มอยู่เนาะเราตายคนเดียวแล้วก็เพื่อนได้คิวด้วยแล้วเราก็ได้คิวนะฮะ ไปครับ ไปครับเราจะไปเอายอนสักหน่อยโอ้ไม่ได้ครับเอาตัวนี้ก็ได้นะ คือไออาญามันเป็นตัวที่ป่วนมากนะฮะดูดิ มันกดเกาะให้เพื่อนกดอะไรให้เพื่อนได้หมดเลย คือ damage ไม่สุดครับเซฟิตเนาะก็ต้องเข้าใจครับ เนี่ยถ้าผมทิมไปเนี่ยผมป้อมตีผมแน่ผมตายแน่นอน <laughs> ก็เลยถอยดีกว่าครับ เลือดแต่ละคนนี่แบบติ่งแมวมากเลย ทาร่าเข้ามาเนาะมาเรามากันคลิปบนก่อนฮะ ทิ่มไปครับโอ้โหดีนะไม่ ถ้าโดนนะตายแน่นอนฮะช็อตนี้ ก็เรามากันคลิปเนาะไม่ได้ตั้งใจจะบวกครับ ตอนนี้เขาลงไป4นะครับข้างล่างเราจะเล่นกลางนะครับก็ ช็อตนี้เราก็จะเล่นกลางไปเนาะปล่อยเขาเล่นไปข้างล่างโอเคฮะเราหาสิ่งที่เราทำได้ครับพอทำได้เนาะ โอเคก็ได้ป้อมกลางก็โอเคนะครับ ดักยอนครับ เป็นไงฮะยอนเขาเดินไม่ระวังเลยฮะช็อตนี้ คือเขาเห็นเราอยู่แล้วว่าเราตีป้อมนะครับทาร่าหลุด เห็นไหมอาญามันป่วนนะฮะ เลนมาข้างหลังเราไปได้นะแต่คือ เลือดทีมเราไม่พร้อมอ่ะ เราก็ไม่เลือกจะเล่นดีกว่า โอเคครับฟาร์มไป มาครับเก็บฟ้าครับ ฟาร์มป่ามันต้องใช้ mana ครับตัวนี้ คือ ulti นี่ใช้ได้แบบตลอดเลยครับคือใช้กับ creep ใช้กับอะไรได้หมดเลยเนาะ เพราะว่ามัน cooldown ไวนะฮะเป้าหมายของเราคือยอนนะครับ เห็นไหม คือป่านะครับมันต้องเอาตัวที่มันเป็นทำ damage ให้เพื่อนของฝ่ายตรงข้ามเนาะพวก carry พวก mage นะครับเพราะว่ามันตัวที่ทำ damage แรงนะครับ แล้วเรามาเก็บงานต่อเนาะ โอเคครับ ทาร่าน่าจะไม่รอดนะครับช็อตนี้ ทิมไปครับนี่ไงเป็นไง ulti ก็สวยอยู่นะครับมันเป็นรูปด้วงนะครับรูปไอ้ด้วงนะฮะ ผมว่าไอ้ด้วงมันน่า ปรับ skill เป็นแบบนี้ด้วยมันเป็นรูปไอ้ด้วงเนาะ โอเคฮะ เก็บมังกรไปเนาะเราเนาะ คิวเลนเอเลนเขาก็น่าจะผ่านไว้ตรงกลาง ถ้าไม่ผ่านก็โอเคไหมฮะ ฟาร์มไปครับ เพื่อนก็ไม่มาด้วยโอเคครับ mage มาช่วยละ โอเคได้มังกรไปครับ แล้วเราจะเล่นบนนะครับเพราะว่ายอนเขายืนแบบยังไงไม่รู้ฮะนี่ไงโดนแล้วฮะ เขาแบบเล่นหลุดๆยังไงไม่รู้ครับยอน มาให้เห็นไหม คือเซลฟิตนะครับคือมันก็ถึกนะครับมันคือเลือดเหลือน้อยมันก็ถึกขึ้นนะฮะตัวนี้ แต่มันเสียอย่างเดียวคือ damage มันไม่สุดนะถ้ามันคือ damage มันโป้งเดียวแล้วแบบจอดเงี้ยโอเคเลยนะ ตัวนี้ ทิ่มไปครับ นี่ฮะ โอ้โหมันรอดได้ไงวะเนี่ย ไอตัวนี้มัน อย่าให้มันหลุดแบนนะ ตัวน่าเกลียดนะฮะโอ้โหดูดิ มันยังมี <laughs> damage มันใส่เราอีกได้อีกนะ สุดจริงไอ้นี่ โอ้โหเพื่อนเราไปแจกแล้วครับ คือจังหวะนี้ โดนครับโอเคดีนะมันไม่วิ่งไปขึ้นเพื่อนได้เนาะ ถ้าขี่คอเพื่อนได้เมื่อกี้มันก็รอดอีกโอ้โหยอนมันแหม โอเคครับ ช็อตนี้เราเสียมังกรไปแล้วฮะมังกรแบบ ตัวใหญ่ฮะ ก็ต้องกันบ้านนะฮะ แล้วก็เขาดันข้างบนไปที่เรียบร้อยนะครับเราเกียร์มังกรก่อนเนาะคือมังกรตัวนี้มันตัวใหญ่แล้วมันก็เคลียร์ยากนะ ดูดิถูกกับมังกรก็ยังสู้ไม่ได้แล้ว แม่ <laughs> งตีแรงมากอะ มันเสกเราเป็นนกตัวเล็กอีกโอ้เรียบร้อยฮะ น่าจะ GG Gaming ฮะ โอ้โห Good night ฮะ โอ้โหเมดแล้วเข้าไป เรียบร้อยครับยอนมันยิงฟรีฮะดูดิ คือถ้าเรา ไม่กันเมื่อกี้อ่ะ มันก็ไม่ได้ไงมันก็ต้องกันนะครับ ก็ แพ้ไปครับเกมนี้ ก็ skin ก็ประมาณนั้นนะครับคือราคาก็ถูกนะครับ แล้วก็เอฟเฟกต์ต่างๆก็ดูเอาเลยนะฮะ โอเคครับ สำหรับ คลิปนี้นะครับก็มีประมาณนี้นะครับ จาก50ดาวเหลือ49แล้วโอ้โหล่วงโอเคครับมีบัตรป้องกันดาวอยู่ ไม่เสียดาวนะครับรอดตัวไปขึ้น supreme เหมือนเดิมเนาะ ได้ที่2ไปนะครับเราเนาะ ครับสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับสำหรับใครที่ได้อะไรหรือสุ่มได้เท่าไหร่ก็อย่าลืมคอมเมนต์พูดคุยนะครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ